วิธีการ คั่วข้าวคั่วให้หอมนะครับแล้วก็ให้สุกเหลืองนะครับ เพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆนะครับถ้าไฟแห้งก็คนไปเรื่อยๆอย่าปล่อยมันไหม้นะครับ ว่านี่คือวิธีการ คั่วข้าวคั่วนะครับ อันนี้จะคั่วใส่ปลาร้านะครับใส่ปลาแดกนะครับเฮ็ดปลาแดกใหม่ ก็จะคั่วข้าวคั่วนะครับ คั่วข้าวคั่วนี่ต้องใส่ข้าวสารเหนียวนะครับข้าวสารเจ้า ก็คั่วได้คือกันนะครับแต่มันบ่หอม เจ้าคั่วใส่ลาบใส่ ก้อยก็จั่งซี้แหละครับเป็นข้าวเหนียวคั่วนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการ คั่วข้าวคั่วนะครับ ก็คนตลอดนะครับอย่าปล่อยให้มัน ก้นกระทะมันจะไหม้นะครับตรงนี้ตรงดำๆนี่มันจะไหม้นะครับ ถ้ามันไหม้แล้วมันจะเห็นคิ้วนะครับหอม คนไปจนกว่ามันจะเหลืองนะครับพอมันเหลือง หอมได้ที่แล้วครับ ปล่อยไว้ให้มันเย็นจักหน่อยค่อยเอาไปตำนะครับเพื่อนๆ ช่องวิถีอีสานก็ หาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เกือบทุกเรื่องแล้วครับภายในชีวิตประจำวันของ คนไทยเฮา นะครับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการ คั่วข้าวคั่วนะครับ นี่นะครับนี่เกือบจะได้ที่แล้วนะครับเนี่ย กำลังเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อีกจักหน่อยนะครับ คลิปนี้จะบ่มีการตัดต่อนะครับ คั่วให้หอมไปเลยนะครับ มันเริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องพยายามคนตลอดนะครับ ถ้าเราหยุดปุ๊บก้นกระทะมันจะไหม้ทันที นะครับ แต่พยายามใส่ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ นี่คือวิธีการคั่วข้าวคั่วนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ ปลาแดกนะครับปลาแดกกับไอ้เอาไว้ถ้าใส่ลาบ ใส่ก้อยนะครับ เริ่มหอมแล้วครับเพื่อนๆเริ่มหอมแล้วนะครับแต่ยังบ่ทันได้หรอกนะครับคั่วไปเรื่อยๆซะก่อน นะครับ วิธีการคั่วคั่วก็บ่มีหยังยุ่งยากนะครับยุ่งยากแน่แต่ตอนคนนี่แหละนะครับต้องยืนคนอยู่ตลอด นะครับคนมานี่สองชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่าคั่วสองถ้วยแล้ว ถ้าอยากให้มันมีกลิ่นหอมนะครับก็พยายาม ใส่ไฟเย็นๆเอ้ยไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องใส่ไฟเย็นๆบ่ได้หรอกนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆนะครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับ
สามตัวบ่ได้คั่วใส่น้ำหมู
ก็เอามาให้เบิ่งนี่นะครับที่ตัวขัวแล้วๆนะครับนี่ พอจักหน่อยปล่อยมันเย็นแล้วก็ตำนะครับเอาไปตำตำบ่ต้องตำแหลกแฮะ ไหม้ยังน้อนี่นั่นโอ้พอดีนะครับบ่ทันไหม้ วิธีตำใส่ปลาร้าก็บ่ต้องตำให้มันแหลกนะครับตำแค่พอหัวมันแตกน้อยเดียวนะครับ ให้มันเป็นเม็ดๆอยู่ ถ้าบ่ใส่ ข้าวคั่วก็ใส่ห้ำก็ได้นะครับสำหรับปลาร้าเนาะ แต่ว่าใส่ข้าวคั่วมันจะหอมกว่านะครับมันจะออกรสที่ เปรี้ยวๆนิดๆนะครับ เกือบได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ นี่คือวิธีการคั่วข้าวคั่วนะครับของ ทางคน อีสานบ้านเฮานะครับ ทั่วทุกภาคก็น่าจะคั่วแบบเดียวกันนี่นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับเพิ่นคั่วแล้วเพิ่นก็สิตำใส่ถุงบดใส่ถุง เดี๋ยวเอาไปวางขายตามตลาดนะครับถุงละห้าบาท สิบบาทนะครับ ถ้าอยู่ในกระทะนี่ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเป็นถุงนะครับ ข้าวเหนียวถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยประมาณกิโลนึงนะครับ เพราะว่าคนทุกมื้อนี่ มักสำบายนะครับซื้อกินเอาง่ายกว่านะครับ ไฟเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับบ่ต้องคนเร่งแรงก็ได้ถ้าไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปจนกว่ามันจะเหลืองนะครับ นี่จะได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย อีกนิดนึงนะครับ พอไปตำมันก็จะหอมนะครับข้าวคั่วสูตรนี้ สูตรใส่ไฟอ่อนๆนะครับอย่าคั่วไฟแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่คือวิธีการคั่วข้าวคั่วนะครับ คลิปนี้คือคั่วข้าวคั่วโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ ซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับถ้า ไหม้แห้งก็ดีมันจะขมนะครับ นะครับนี่ก็คือวิธีคั่วข้าวคั่วนะครับ หลังจากยกออกจากไฟแล้วก็มาคนอีกนะครับให้มันเย็นนะครับ ที่นี่ก็จะนำไปเทนะครับ
อันนี้เพิ่นเพิ่นทั้งหลายแล้วก็มาก็ลงเลยก็เลย
นี่ครับม้วนคั่วไว้ก่อน นี่ก็จะเทลงนะครับ
ตอนนี้เราได้
นะครับ คือข้าวคั่วของวิถีอีสานนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ